ลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่กดติดตาม กดแชร์ กดชอบ และหากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกดแชร์ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปพยากรณ์อากาศดีๆ จากลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ครับ สวัสดีครับผมมาพบกับผมลุงหนวดฝนฟ้าพยากรณ์ จะมาพยากรณ์อากาศ ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้ จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สภาพภูมิอากาศฝนฟ้าอากาศของประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาติดตามกันได้เลยครับผม ภาพโดยรวมของประเทศไทยเราวันนี้ ส่วนใหญ่ฝนก็จะตกหนักและตกหนักมากแถวทางภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง กรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออกนะครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นมีฝนค่อนข้างเล็กน้อยนะครับผมวันนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ฝนตกวันนี้ก็จะอยู่ในช่วงตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกา ไปจนถึงเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับผม แต่ส่วนใหญ่ฝนจะชุกอยู่ในช่วงระหว่างเวลาประมาณ สิบสี่ถึงสิบแปดนาฬิกาครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เดินทาง สัญจรไปมา ก็ขอให้ระมัดระวังเรื่องการสัญจรไปมาด้วยนะครับผม โดยเฉพาะทางภาคเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ กรุงเทพมหานคร และภาคตะวันออกค่อนข้างที่จะมีฝนตกหนักครับผม กรุงเทพมหานครก็ยังมีการท่วมแล้วนะครับผม แถวเขตหนองจอก น้ำท่วมท่วมขังแล้วครับ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับผม เรามาดูการ เรามาดูแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนัก และฝนตกหนักมาก ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สอง พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ โดยอาศัยข้อมูลจากทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ สำหรับพื้นที่สีแดงหมายถึงบริเวณเสี่ยงภัยที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักมาก คือตั้งแต่ เก้าสิบจุดหนึ่ง มิลลิเมตรขึ้นไปนะครับผม ได้แก่จังหวัดน่าน จังหวัดแพร่ จังหวัดลำปาง จังหวัดลำพูน ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ สำหรับทางภาค ภาคเหนือ ส่วนทางภาคอีสานหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ได้แก่จังหวัดชัยภูมิ ขอนแก่น หนองบัวลำพู จังหวัดเลย อุดรธานี หนองคาย จังหวัดบึงกาฬ จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร และจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ส่วนทาง ภาคกลางนั้น ได้แก่จังหวัดลพบุรี สระบุรี นครนายก จังหวัดจันทบุรี และจังหวัดตราดครับผม ส่วนทางภาคใต้นั้นไม่มีนะครับ เรามาดูบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยฝนตกหนักคือ สามสิบห้าจุดหนึ่ง ถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร โดยแทนค่าด้วยสีเหลืองนั้น ได้แก่จังหวัดเชียงราย พะเยา เชียงใหม่ แม่ฮ่องสอน จังหวัดกำแพงเพชร พิจิตร นะครับผม แล้วก็จังหวัดแถวทางภาคกลาง ได้แก่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี กาญจนบุรี ราชบุรี จังหวัดชัยนาท จังหวัดสุพรรณบุรี จังหวัดสิงห์บุรี จังหวัดอ่างทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร จังหวัดนนทบุรี จังหวัดปทุมธานี กรุงเทพมหานคร สมุทรปราการ และเลื่อยไปทางภาคตะวันออก ได้แก่จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยองนะครับผม ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้น ได้แก่จังหวัดนครราชสีมา บุรีรัมย์ มหาสารคาม จังหวัดร้อยเอ็ด สุรินทร์ ศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ อุบลราชธานีนะครับ ส่วนทางภาคใต้นั้น มีสองจังหวัดครับ ที่คาดการณ์ว่าจะเป็นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัย มีฝนตกหนักคือจังหวัดระนอง จังหวัดพังงานะครับผม เรามาดูลักษณะอากาศทั่วไปประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ คือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะครับ ประเทศไทยมีฝนตกต่อเนื่อง และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักมากบางพื้นที่ บริเวณ ภาคเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออก ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมกำลังค่อนข้างแรง พาดผ่าน ภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำ บริเวณเกาะไหหลำ ประเทศจีน ขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมด้วยนะครับผม ซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขา ใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มไว้ด้วยนะครับ ในขณะที่มรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังค่อนข้างแรงที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย เริ่มมีกำลังอ่อนลง ทำให้ภาคใต้มีฝนตกลดลงแต่ก็ยังคงมีฝนตกหนักบางแห่งนะครับผมสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันตอนบนและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังปานกลางโดยมีคลื่นสูงประมาณสองเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ ส่วนทะเลอันดามันตอนล่างและอ่าวไทยตอนล่าง มีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองและห่างฝั่งมีคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วยนะครับผม เรามาติดตามการพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนแต่เวลา หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้โดยแยกออกเป็นรายภาคดังต่อไปนี้นะครับภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูน ลำปางพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์จังหวัดตากสุโขทัยกำแพงเพชรพิจิตรพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือนั้นวันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬหนองบัวลำพูอุดรธานีสกลนครจังหวัดนครพนม ชัยภูมิขอนแก่น กาฬสินธุ์มุกดาหารมหาสารคามร้อยเอ็ดยโสธรอำนาจเจริญ นครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและจังหวัดอุบลราชธานีนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียสมีลมแปรปรวนความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคกลางกันครับผม ภาคกลางวันนี้คือวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาทลพบุรีสระบุรีพระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรีกาญจนบุรี ราชบุรีนครปฐมสมุทรสงครามสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุดคาดการณ์ว่าอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสมีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับผมเราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศทางภาคตะวันออกประจำวันที่ ยี่สิบสาม ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้กันครับผม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดนครนายก จังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และจังหวัดตราด อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราเลื่อนมาดูการพยากรณ์อากาศ ทางภาคใต้ กันครับผม ประจำวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ตั้งแต่ หกนาฬิกาวันนี้จนถึง หกนาฬิกาวันพรุ่งนี้ พบว่าภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี และ นครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับ เราข้ามฝั่งมาดูการพยากรณ์อากาศทางฝั่งตะวันตกกันครับผม ทางฝั่งตะวันตกหรือฝั่ง อันดามันนั้น วันนี้คาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนอง พังงา นะครับผม อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดระนองขึ้นมา มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่จังหวัดพังงาลงไป มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง อาจจะมีคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับผม แล้วเลื่อนขึ้นมาดูการพยากรณ์อากาศ สำหรับกรุงเทพมหานครและปริมณฑลกันครับผม กรุงเทพมหานครและปริมณฑลคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ แปดสิบ ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ในช่วงระหว่าง สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส มีลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ การพยากรณ์อากาศล่วงหน้าสำหรับกรุงเทพมหานครกันครับผม เรามาติดตาม การพยากรณ์อากาศล่วงหน้าของกรุงเทพมหานครกันครับ โดยคาดการณ์ว่าวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน กรุงเทพมหานครคาดการณ์ว่าจะมีฝนฟ้าคะนอง ร้อยละแปดสิบ ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุดอยู่ประมาณ สามสิบสาม ต่ำสุดที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนวันพุธที่ ยี่สิบห้า กันยายน จนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า อาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน คาดการณ์ว่ากรุงเทพมหานครจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ของพื้นที่นะครับผม อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ องศาเซลเซียส ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับผม เรามาดูการคาดการณ์พยากรณ์ปริมาณฝนสะสมใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าของกรุงเทพมหานคร คือตั้งแต่เวลา เจ็ดนาฬิกาของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน จนถึง เจ็ดนาฬิกา หรือ เจ็ดโมงเช้าของวันอังคารที่ ยี่สิบสี่ กันยายน พบว่าบริเวณที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากของกรุงเทพมหานคร อยู่ในเขตหนองจอก เขตบางเขน เขตบางกะปิ เขตบึงกุ่ม บางซื่อ จตุจักร ดอนเมือง ลาดพร้าว หลักสี่ สายไหม คันนายาว และคลองสามวานะครับผม ส่วนบริเวณที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกปานกลางสำหรับกรุงเทพมหานคร ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คาดการณ์ว่าอยู่บริเวณเขตดุสิต บางรัก ปทุมวัน มีนบุรี ลาดกระบัง ยานนาวา พญาไท ห้วยขวาง ตลิ่งชัน บางขุนเทียน ภาษีเจริญ บางพลัด เขตดินแดง สาทร บางคอแหลม เขตประเวศ เขตสวนหลวง วัฒนา สะพานสูง เขตวังทองหลาง บางนา ทวีวัฒนา และเขตบางบอนนะครับผม โดยภาพรวม กรุงเทพมหานครมีฝนนะครับผม วันนี้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกกระจายเกือบทั่วบริเวณครับผม ขอให้พ่อแม่พี่น้องที่เดินทางสัญจรไปมาหรือทำงานในวันนี้ก็ขอให้เดินทางด้วยความปลอดภัยและติดตามข่าวสารและหลีกเลี่ยงบริเวณที่มีน้ำท่วมขังด้วยนะครับผม อาจจะมีน้ำท่วมขังรอการระบายนะครับสำหรับกรุงเทพมหานคร โดยเฉพาะเขตดอนเมืองสายไหมหลักสี่ บางเขน จตุจักร คลองสามวา เขตคันนายาว บึงกุ่ม เขตหนองจอกครับผม เรามาดูโมเดลฝนในช่วงเวลาประมาณ <coughs> สิบห้านาฬิกานะครับผม ก็พบว่าประเทศไทยมีกลุ่มเมฆฝนค่อนข้างหนาแน่นอยู่ทางภาคเหนือนะครับ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ส่วนภาคกลางนั้นก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย กรุงเทพมหานครก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อย ภาคอีสานตอนล่างก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยนะครับ เข้าปกคลุมอยู่ครับผม ส่วนภาคตะวันออกนั้นในเวลา สิบห้านาฬิกาก็มีกลุ่มเมฆฝนเล็กน้อยเช่นกันครับ ส่วนทางภาคใต้นั้นในเวลา สิบห้านาฬิกามีกลุ่มเมฆฝนส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับ แถวจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร ระนอง พังงา ภูเก็ต ครับผม แต่มีกลุ่มเมฆฝนที่ลักษณะปานกลางหรือหนัก อยู่แถว อยู่แถวจังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับผม จังหวัดสงขลา โดยเฉพาะแถวอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดยะลา และก็จังหวัดสตูลครับส่วนที่ แถวทางใต้สุดยะลาปัตตานีและนราธิวาสคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกตั้งแต่เล็กน้อยจนถึงปานกลางนะครับผมในเวลา สิบห้านาฬิกาของทางภาคเหนือที่ค่อนข้างที่จะเป็นฝนตกหนักก็ยังอยู่ในลักษณะเดิมครับผม ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกายังเกาะกลุ่มอยู่ที่เดิมครับ อยู่ในบริเวณ จังหวัดแม่ฮ่องสอนกลุ่มเมฆฝนที่ปกคลุมภาคเหนือส่วนใหญ่จะอยู่ในลักษณะเล็กน้อยนะครับผม ปกคลุมอยู่ทั่วทั้งทุกทั่วทุกจังหวัดครับแต่จะมีหย่อมกลุ่มฝน ที่ ค่อนข้างหนาแน่นจนถึงแต่จะมีกลุ่มเมฆฝนที่ค่อนข้างปานกลางจนถึงหนาแน่นนะครับ ปกคลุมเป็นหย่อมอยู่ครับผม อยู่ในบริเวณของจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน แล้วก็จังหวัดเชียงใหม่อยู่แถวแม่แจ่ม ครับอำเภอเมืองเชียงใหม่บริเวณนี้ครับมีกลุ่มเมฆฝนที่อยู่ในลักษณะปานกลางจนถึงหนักในเวลา สิบห้านาฬิกา ที่ปกคลุมอยู่ทางภาคเหนืออยู่แถวบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับผม อยู่แถวจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอแม่แจ่มจังหวัดเชียงรายอยู่แถวอำเภอพานนะครับจังหวัดพะเยาจังหวัดลำปางจังหวัดแพร่อยู่แถวทางอำเภอสอง อำเภอบ้านโฮ่งวังชิ้นนะครับ จังหวัดลำพูนอยู่แถวทางลี้อำเภอลี้นะครับ รวมมาถึงจังหวัดนครสวรรค์ จังหวัดตากครับผม สุโขทัยอุตรดิตถ์ครับกลุ่มเมฆฝนกลุ่มนี้ ที่อยู่ในลักษณะปานกลางจนถึงหนักนะครับสำหรับทางภาคเหนือ ส่วนกลุ่มเมฆฝนทางภาคอีสานตอนบนที่อยู่ในลักษณะเป็นหย่อม หรือเป็นร่องมรสุมนั้นค่อนข้างปานกลางจนถึงหนักนั้นอยู่แถวบริเวณ จังหวัดเลยนะครับภูเรือจังหวัดเลยอำเภอนากลาง ของจังหวัดหนองบัวลำพูจังหวัด อุดรธานี บ้านนาคำบ้านคงสวรรค์ จังหวัดอุดรธานี แล้วก็มาที่จังหวัดสกลสกลนครนะครับล่องฝนล่องมด ล่อง ล่องมรสุมที่คาดการณ์ว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากนะครับล่อง ล่องนี้อยู่แถวสกลนคร นาว่านครพนม นะครับผมนครพนมก็อยู่แถวอำเภอท่าอุเทน อำเภอธาตุพนมอำเภอเมือง อำเภอ ศรีสงคราม อำเภอปาปากครับผมนาแกอำเภอธาตุพนมแถวนาทมอำเภอเมืองครับแล้วก็กลุ่มเมฆฝนนี้ก็ได้ต่อเนื่องไปจนถึงแขวงสะหวันนะเขตนะครับผมในเวลา สิบห้านาฬิกา ที่เป็นร่อง มรสุมนะครับที่จะทำให้เกิดฝนตกตั้งแต่หนักจนถึง หนักมากนะครับบางพื้นที่อาจจะหนักมากครับผม เป็นหย่อมอยู่ครับสำหรับการพยากรณ์อากาศช่วงเช้าก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับผม